ช่วยตัวเองผิดหรือเปล่าครับ ถ้าโดยหลักความเป็นจริงเนี่ยไม่ผิด ไม่ได้ผิดศีล แต่มันเป็นมโนกรรม คือความรู้สึกนึกคิดทางใจ ไอ้ตัวที่คิดทางใจเนี่ยมันจะนำมาสู่ออกมาทางการกระทำทางกายกับวาจา ดังนั้นการช่วยตัวเองเนี่ยยังไม่นับว่าเป็นการผิดศีล แต่มันเป็นความรู้สึกในใจ ถ้าเราไป รู้สึก เขาเรียกว่ารู้สึกมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น โดยการที่ไปนึกถึงคนอื่นอย่างเงี้ยไปนึกถึงผู้หญิงอื่นไปนึกถึงผู้ชายอื่นมันจะมีความผิดในเรื่องนี้แต่การกระทำเนี่ยยังไม่นับว่าเป็นการผิดศีลเพราะยังไม่ได้ล่วงละเมิดต่อใครทางกายกับวาจา เพราะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะยังสามารถทำได้อยู่แต่เอาพอประมาณนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมกมุ่นเกินไปไม่เป็นอันทำอย่างอื่นนะ